ผมไม่แน่ใจว่าหลายคนเคยได้ยินชื่อหนังเอเลี่ยนเรื่องนี้ไหม Close Encounter of the Third Kind เป็นหนังเอเลี่ยนแบบสมจริงมากๆนะครับ สปีลเบิร์กทำแล้วก็ Columbia Picture เป็นคนขายเป็นสตูดิโอ Columbia Picture เนี่ยอยากให้ทำภาคต่อมาก เพราะว่าภาคแรกมันสำเร็จสปีลเบิร์กไม่อยากทำครับ แต่สตูดิโอก็รู้สึกว่าคือสปีลเบิร์กเนี่ยดีลแกจะคล้ายๆกับตอนทำ Jaws ครับ แกจะบอกว่าเออถ้าผมไม่ทำนะ แต่ว่า Columbia Picture อยากทำก็เอาชื่อไปทำเลย แล้วคุณก็ไปจ้างใครมากำกับก็ได้ผมไม่ว่า เหมือนตอน Jaws ไง ผมทำ Jaws หนึ่งเสร็จ ผมก็ไปทำอย่างอื่น แล้วคุณจะใช้จอสอง สาม สี่อะไรต่อก็ทำไปเลย แต่สตูดิโอเขารู้สึกแบบไม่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 อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคุณ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะสปีลเบิร์กดูกำกับต่อได้ไหมอ่ะ เพราะว่าตอน Jaws ทำอ่ะมันเละมากเลยนะสปีลเบิร์กก็เลยยื่นข้อเสนอครับว่าให้ทำต่อเป็นไปได้ครับ แต่ผมไม่ทำต่อนะ แต่เข้าใจว่าทางสตูดิโออยากได้หนังเอเลี่ยนถูกไหมล่ะ ที่จะให้ทำไอ้ Close Encounter of the Third Kind ต่ออ่ะ ผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมอยากจะเอามาเสนอทุกคนสปีลเบิร์กหยิบโปรเจกต์ในลิ้นชักออกมาครับ เป็นโปรเจกต์ที่เล่าเรื่องราวของครอบครัว ครอบครัวมนุษย์ครอบครัวหนึ่งที่ถูกเอเลี่ยนจิ๋วคล้ายๆเกรมลินเนี่ยคุกคามในบทเนี่ยในหมู่เอเลี่ยนจิ๋วพวกนี้เนี่ยมันมีเอเลี่ยนเด็กตัวหนึ่งที่สุดท้ายกลายเป็นพันธมิตรของเด็กคือกลายเป็นเพื่อนกันอย่างนั้นน่ะหนังใช้ชื่อว่า Watch the Skies ทำไปทำมาเนี่ยสปีลเบิร์กก็ค่อยๆ trim นะตัดนู่นออกตัดนี่ออกตัดฉากสยองออกตัดที่มันแบบไม่เหมาะสำหรับเด็กเนี่ยตัดไปตัดมากลายเป็นหนังเด็กเลยครับ และแกก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ Watch the Skies แล้วอะและแกก็เปลี่ยนเป็น The Extraterrestrial เพื่อนรักจากต่างดาว ใช่ครับ สุดท้ายโปรเจกต์นี้กลายเป็น อี ที แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ แต่ปัญหาคือพอสปีลเบิร์กเอาบทภาพยนตร์ Watch the Sky ที่สตูดิโอต้องการเอามาต่อยอดจากความสำเร็จของ Close Encounter of the Third Kind ไปเสนอเนี่ย ทางผู้บริหารของ Columbia Picture ณเวลานั้นเนี่ย อ่านบทแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวว่าบทลือแม่งอ่อนปวกเปียกเหมือนหนังการ์ตูนดิสนีย์เลยอ่ะ มันเป็นหนังครอบครัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราอยากได้หนังแบบจริงจังเลยเหมือน Close Encounter of the Third Kind อ่ะ ไปปรับมาได้ไหม ถามว่าสปีลเบิร์กปรับไหมสปีลเบิร์กไม่ปรับครับ เพราะสปีลเบิร์กเชื่อว่า เฮ้ย แต่บท Extraterrestrial หรือว่า อี ที ที่อยู่ในมือเนี่ย มันคือ masterpiece เลยนะ ผมว่าทำแบบนี้ work แทนที่สตีเวนสปีลเบิร์กจะปรับบทให้มันเข้ากับสิ่งที่ Columbia Picture ต้องการสปีลเบิร์กตัดสินใจน้าไม่ทำผมไม่ทำอีกอีกกับอีกเจ้าก็ได้ ก็หอบไอ้โปรเจกต์ Extraterrestrial เนี่ยแหละครับ ไปเจอกับ Universal Studio แล้วสุดท้ายณวันนั้น สิ่งที่ Spielberg ตอบแทน Universal Studio ที่ไฟเขียวให้กับบทภาพยนตร์เรื่อง อี ที ก็คือ หนังเรื่อง อี ที กลายเป็นหนังทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลครับ นี่แหละตำนานของ อี ที บท Recycle ที่สุดท้ายกลายเป็นหนังทำเงินสูงที่สุดในโลกในช่วงเวลาหนึ่งครับ